สวัสดีค่ะ ฮัลโหล วันฝนตกดูสิ แล้วรถก็ติด วันฝนตกรถติด พอดีมารับคุณแม่นะคะ ไม่มีอะไร วันนี้ไม่ได้มาแต่งหน้ารีวิวเครื่องสำอางอะไรให้ดูนะ เพราะสังเกตว่าตาจะดำมาก เนื่องจากเป็นวันเบาๆ ก็เลยไม่ลงมันซะคอนซีลเลอร์ ฉันก็เขียนอะไรมา ปกติบ้านๆ วันนี้จะมาพูดถึงของเล่นใหม่ที่ได้มา ว้าวนี่เลย ชิชานะคะก็คือบารากุไฟฟ้านั่นเองนะคะ จากร้าน Beauty Junkies นะคะ ใครสนใจติดต่อได้นะจ๊ะของคุณอิงนะคะ ส่งมาให้ลอง ก็มันคืออะไรหน้าตาเหมือนบุหรี่จังเลย แกะออกมาข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เป็นแท่งๆแบบนี้นะคะ มีหลายกลิ่นนี่แบบนี้นะคะ จะมีเป็นกลิ่นผลไม้แอปเปิ้ลอะไรบ้างวะแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่แอปเปิ้ลมะละกอกล้วยส้มหรือเปล่าไม่ใช่นะคะ เป็นกลิ่นผลไม้ต่างๆ แล้วก็ มันไม่ใช่บุหรี่นะ ตัวเองบางคนอาจจะคุ้นเคยกับแบบบุหรี่ไฟฟ้าอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ใช่นะคะ ตัวนี้นี่ให้ดูได้เลย เขาบอกว่า nicotine free no tobacco no tar นะคะ แล้วก็ 1 อันเนี่ยมันจะดูดได้ประมาณ 300 ครั้งนะคะ ก็คือ ดูดเพื่ออะไรอะไรเงี้ยพอดีเก่าก็แบบพอคุณอิงเขาบอกมาว่าเนี่ยมีสินค้าใหม่นู่นนี่นั่นนะ ก็เลยลองไป Google ดูก็คือว่าได้เจอว่าไอ้เจ้าบารากุไฟฟ้าเนี่ย พวกดาราฮอลลีวูดเขาก็ดูดกันดังในวงการนางแบบอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ คือดูดเพื่อความ relax และผ่อนคลาย แล้วไม่เป็นอันตรายต่อร่างกายนะจ๊ะอ่ะว่าเราก็ดูดโชว์เลย เฮ้ยมันมีไฟแวบๆด้วยนะ มันแบบ อารมณ์เหมือนแบบ เซเลบสวยๆอ่ะ คืออยากเป็นเซเลบไงแต่ว่าไม่ใช่ก็แบบพยายามทุกอย่าง <laughs> สินะ นี่นะคะให้ดูอันนี้เป็นกลิ่นแอปเปิลนะ เวลาดูดมีไฟด้วย แล้วก็มีควันออกมา ที่มีค่ะ ควันมีกลิ่นปะ
อืม ไม่นิดนิด
มีกลิ่นอะไรอ่ะ
แอปเปิล
เหรอ ไม่มีกลิ่นปากเขาใช่ปะ
ไม่มี
<laughs> ให้พี่หมีลอง
อืม
โทษนะฮะ หอมไหม หอมปะ
เอาแอปเปิล
นะคะ มันก็จะเป็นกลิ่นแอปเปิลอย่างอื่นมันก็เนี่ย มันก็จะตามสีนะคะ มันก็เป็นกลิ่นพีช กลิ่นบลูเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ กลิ่นองุ่นอะไรแบบนี้นะจ๊ะ ก็แบบเอาไว้เก๋ๆอะไรอย่างเงี้ยบอกว่า คืออย่าไปดูดเลยบุหรี่ไม่ดี หันมาดูดชิชาไฟฟ้ากันดีกว่า <laughs> มีไฟด้วย นะคะ ก็ควันเริ่มตลบอวนในรถแล้วไม่ใช่ ก็สามารถ พกพาไปดูดแบบว่าเก๋ๆอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อความ relax ผ่อนคลายสบายเหมือน อารมณ์มันเหมือนอโรมานึกออกปะอารมณ์นั้นนะคะแบบว่าอโรมาอยู่กับกลิ่นหอมๆอะไรแบบนี้นะคะโอเค ใครสนใจตัว บารากุหรือว่าชิชาไฟฟ้าตัวนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่คุณอิงนะคะ Beauty Junkies นะคะ วันนี้เกากี้ลาไปก่อน ไว้จะมารีวิวเครื่องสำอางให้ดูนะจ๊ะ บ๊ายบาย